กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีเบิดทุกท่านที่กำลังรับชมช่องน้องคำเด้อบรรยากาศตอนสวยๆพี่น้องเอ้ย มื้อนี้น้องคำก็อยู่กับไอคิว <laughs> พอไอคิวไปหดข้าวโพดพี่น้อง อยู่กับไอคิวสองคนก็เลย คายปลาให้ ให้ย่าเพิ่นลงได้พอย่าเพิ่นคายปลา เมื่อนี้น้องคำว่าสิมาร้องเพลง <laughs> อยู่แบบ ก็ไอคิวจะเป็นอะไรเลยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิมาร้องเพลงให้ปาลุงพังเนาะ พี่น้องเฮามีเพลงสิมาฮ้องให้ฟังแต่ว่าเสียงก็บ่ดีเนาะก็ผากเบิ่งผากส้มผากเป็นกำลังใจให้น้องคำนั่นแหละเพราะว่าน้องคำก็บ่แม่นนักฮ้องหรือว่า ก็บ่ได้ร้องคูเมอร์อะไรเสียงก็อะไรเลยเลย เสียงเลอว่าซั่น จักสิเป็นจังไดก็มาเบิ่งมาส้มนำกันเด้อ ท่านผู้ชมเอ้ย เงือกนี่แหละพอไอคิวก็เอาโพดข้าวโพดอีกแล้วมื้อนี้ก็ ข้าวโพดก็จักสิเป็นอะไรแหละ เหี่ยวเซาตายแล้วจักพอมันหน้ามันก็อยากบกแล้วอยู่หนองสระก็ได้ อันนี้ง่วงมากิน ก้มมาคุงก็ได้สู้ชีวิตเฮง ครับก็สิมาร้องเพลงเนาะ เป็นวัดเนี่ยก็จักสิร้องเพลงม่วนแล้วบอกเลยนะได้กับพักเป็นกำลังใจให้น้องคำนี่เด้อ ขอบพระคุณหลายๆเด้อ ผู้ใหญ่ใจดีเนาะที่ support น้องคำมาตลอดที่เบิ่งที่แย่งที่ส้มที่ให้กำลังใจนั่นแหละ ก็ขอบคุณหลายๆ เมื่อนี้น้องคำสิมาร้องเพลง เสียงบ่ดีกับฝากเบิ่งเป็นกำลังใจน้องคำนี่เด้อปะลุง ดีใจได้รับจดหมายเขียนจากอ้ายและพังไทยถึงสาวฝากมาก็เพื่อห่างยาวความจดหมายและเขียนจากสาวลาวคิดฮอดแต่เจ้าและผู้บ่าวพัง ไทย งานไหว้พระธาตุพนมอายพาเดินส้มจนสาวเล่าวกินใจ จากเมื่อนั้นและคิดฮอดบ่ไหว แต่คิดผันคิดฮอดบ่าวไทยย่านเด้ย่านใจย่านแต่ลืมสาวลาว เสียงก็บ่ม่วนปานใด <laughs> เป็นหวัด <coughs> ลมวอยวอยยืนใจลอยคิดฮอดผู้บ่าว เบิ่งน้ำโขงคือจังไหลมายาวๆยันคือหัวใจผู้บ่าวยันคือหัวใจผู้บ่าวไปหักสาวลาวและมาแย่งสาวไทย หากอายบ่มีใจสองและมีเงินดอกมีสาวลาวบ่าวไทยนำคงหรือสิมาควงใจ กันเสได้และเขียนลาวกับไทยบ่มีความหมายสิกันใจสองเฮาบ่มีความหมายสิกันใจสอง เฮา เสียงบ่ดีพี่น้องก็ฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยเด้อ จุ๊บจุ๊บ ลมวอยวอยยืนใจลอยคิดฮอดผู้บ่าว เบิ่งน้ำโขงคือจังไหลมายาวๆยันคือหัวใจผู้บ่าวยันคือหัวใจผู้บ่าวบอกฮักสาวลาวและไปแย่งสาวไทย <coughs> หากอายบ่มีใจสองและมีเงินดอกมีสาวลาวบ่าวไทยนำคงหรือสิมาควงใจ กันเสได้ละเขียนลาวกับไทยบ่มีความหมายสิกันใจสองเฮาบ่มีความหมายสิกันใจสอง เฮา จบไปแล้วพี่น้องสิมาร้องเพลงอ่ะ นางไอ่ซะบ่เพลงอ่ะ ผาแดงนางไอ่พี่น้อง <laughs> ต่อ คำหักพัวเขาลองเบิ่ง โอ้บ่เอาก็อย่างพี่น้องเอ้ยเปลี่ยนเพลงใหม่ ขอโทษขออภัยมาหลายเด้อเสียงก็บ่ดีปานใดปะลุงเอ้ย คิดฮอดความเก่าตั้งแต่เป็นบ่าวเป็นสาวขึ้นใหม่ คนเอิ้นน้องว่านางไอ อ้ายก็ได้สายาผาแดง จากมือแห่บั้งไฟสมัยเรียนมอเป็นคู่จิ้นอินแฮงจนแอบผันไปฮอดงานแต่ง เสียดายแฮงแอบฮักบ่ถึง อ้ายได้เรียนต่อจากนอกแม่พ่อเพิ่นพ้อปัญหา เฮ็ดให้ฮักเฮาห่างป่าโชคชะตาพัดพาจากกัน ร้องผิด บ้าน ร้องผิดพี่น้อง <laughs> ร้องผิดบางใดนี่โอ้ย ร้องผิดเอาใหม่อีกเด้อ บุญบั้งไฟนางยังจำได้ที่พังน้องหานเมื่อครั้งหลายปีก่อนนั้นสิย้อนตำนานผาแดงนางอาย ด้วยสัญญาฮักสิบ่ให้ลมคือน้องหานใหญ่ แต่ก็เฮ็ดคือเว้าบ่ได้ผาแดงนางไอขาดใหญ่สายแน่น คิดฮอดผาแดงนางไอฮักแฮงจนสุดทางฝัน อีกจักซาก็ยังยืนยัน อยากเกิดร่วมกันอยากเอิ้นว่าแฟน บังไพ คนไปสวยพญาแทนว่านางไอยังมั่นยังแก่นรอต่อสายแนนผาแดงของน้อง น้องคำก็หากะลอกในโทรศัพท์แบบว่า ยังบ่ได้พี่น้องเอ้ยเสียงกับ เป็นหวัดตันดัง <laughs> ขอโทษนำหลายๆเด้อพี่น้อง ไอ้อายกล้องเนี่ยเพราะว่าบ่ได้ร้องเพลงแต่ดนเลย มือบุญบั้งไฟอ้ายยังจำได้ที่พังน้องหาน เมื่อครั้งหลายปีก่อนนั้นสิย้อนตำนานผาแดงนางอาย ด้วยสัญญาฮักสิบ่ให้ลมคือน้องหานใหญ่ คือเว้าบ่ได้ผ้าแดงนางไอขาดใหญ่สายแนน คิดฮอดผ้าแดงนางไอฮักแหง จนสุดทางฝัน อีกจักศาสตร์ก็ยังยืนยัน อยากเกิดร่วมกัน อยากเอิ้นว่าแพ้แทน ฟ้อนแห่บั้งไฟเพื่อต่อบุญไปสวยพญาแทน ว่านางไอยังมั่นยังแก่นรอต่อสายแนน ผ้าแดงของน้อง อินไปนำอยู่ อีจักศาสตร์กะสิคอยสิคอง ผ้าแดงของน้อง ขอโทษนำด้วยพี่น้อง ท่านผู้ชมขอโทษด้วยนะ เสียงบ่ดี เอาล่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็จะได้ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อฝากเบิ่งฝากชมต่อไป เสียงก็บ่ดีเนาะ พอตันดังเป็นหวัดแล้วก็ยันน้องไอคิวตื่น ก็เลยร้องเพลงบ่ดังปานใดเพราะว่า คันฮ้องเพลงเพลงแล้วคิวตื่นแล้วบ่ได้อัดคลิปเลยพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อ